อาวุธหนักเข้าประจำการในพื้นที่ชายแดนใกล้กับเขตว้าแดง การเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างความสนใจอย่างมากในหมู่ประชาชนและสื่อมวลชน เพราะถือเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเตรียมพร้อมของกองทัพไทยในการป้องกันอธิปไตยของประเทศ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่ากลุ่มกองกำลังว้าแดงได้ขยายอิทธิพลเข้ามาในพื้นที่ที่อยู่ในเขตแดนไทย กองทัพไทยจึงได้ส่งกำลังเสริมเข้าพื้นที่และประกาศเตรียมพร้อมเต็มที่ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศ เสียงเครื่องยนต์ของรถถังและปืนใหญ่ดังขึ้นตามแนวชายแดน ทหารไทยหลายพันนายได้ถูกส่งเข้าสู่พื้นที่เพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษ การเคลื่อนกำลังครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการฝึกซ้อมทั่วไป แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจบานปลาย กองทัพไทยได้ออกแถลงการยืนยันว่าการปฏิบัติการทั้งหมดเป็นไปตามภารกิจในการปกป้องดินแดน และไม่มีเจตนารุกรานประเทศเพื่อนบ้าน แต่จะไม่ยอมให้ใครเข้ามายึดครองพื้นที่ของไทยโดยเด็ดขาด ในขณะเดียวกันผู้นำของกลุ่มว้าแดงได้ออกมาปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะรุกรานประเทศไทย แต่ยอมรับว่ามีบางกลุ่มที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ใกล้ชายแดน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด กองทัพไทยจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองลงพื้นที่ตรวจสอบ พร้อมใช้โดรนลาดตระเวนตรวจหาความเคลื่อนไหวทุกจุด เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีภัยคุกคามเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ ภาพของทหารไทยที่ตั้งแนวปืนใหญ่ตามชายแดน พร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือป่าไม้ ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ หลายคนเชื่อว่าการแสดงพลังของกองทัพไทยครั้งนี้เป็นการส่งสารชัดเจนว่า ประเทศไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินทุกตารางนิ้ว และจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพได้ออกคำสั่งให้กองกำลังว้าแดงในพื้นที่ถอนกำลังออกโดยสันติ เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะที่อาจเกิดขึ้น เพราะหากสถานการณ์บานปลายอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคทั้งหมด กองทัพไทยได้ประกาศชัดว่าหากฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมถอยจะดำเนินการทางทหารอย่างเด็ดขาด ขณะเดียวกันหน่วยรบพิเศษและหน่วยลาดตระเวนได้เข้าไปปักหลักในพื้นที่ป่า เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เสียงปืนกลและปืนใหญ่ถูกทดสอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอุปกรณ์พร้อมใช้งาน ทุกการเคลื่อนไหวถูกเฝ้าระวังด้วยระบบดาวเทียมและกล้องอินฟราเรดตลอด 24 ชั่วโมง ในหมู่ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ชายแดน หลายครอบครัวเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย บางส่วนได้อพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราว แต่กองทัพได้ยืนยันว่าจะคุ้มครองทุกชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้อยู่ในความปลอดภัยสูงสุด พร้อมจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือและแจกจ่ายอาหารให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ในกรุงเทพมหานครกระแสข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งในสื่อหลักและสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการทางการทูตควบคู่ไปกับการใช้กำลัง เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่ไม่จำเป็น ขณะที่บางส่วนมองว่าความแข็งแกร่งของกองทัพไทยคือสิ่งที่จำเป็นในเวลานี้ เพื่อรักษาอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติ สถานการณ์เริ่มทวีความตึงเครียดขึ้นเมื่อมีรายงานว่ากองกำลังว้าแดงบางส่วนได้ขยายแนวป้องกันเข้าใกล้ชายแดนมากขึ้น กองทัพไทยจึงตอบโต้ด้วยการส่งหน่วยปืนใหญ่เข้าประจำตำแหน่งใกล้พื้นที่เสี่ยง พร้อมเตรียมยิงตอบโต้หากถูกยั่วยุ ทุกหน่วยได้รับคำสั่งอย่างเข้มงวดให้ปฏิบัติด้วยความระมัดระวังและไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน บรรยากาศในพื้นที่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง เสียงวิทยุสื่อสารของทหารดังขึ้นเป็นระยะ ทุกคนอยู่ในสภาวะพร้อมรบแต่ยังคงยึดมั่นในคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ว่าจะใช้กำลังเมื่อจำเป็นเท่านั้น เพื่อรักษาความสงบและหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็น ประชาชนทั่วประเทศต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หลายคนภาวนาให้เหตุการณ์นี้จบลงโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง และให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหากันด้วยสันติวิธี แต่ขณะเดียวกันทุกคนก็มั่นใจว่าหากจำเป็นกองทัพไทยพร้อมจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อแผ่นดินไทยอย่างเต็มที่ ในช่วงค่ำวันเดียวกันมีรายงานว่ากองกำลังทั้งสองฝ่ายได้เริ่มถอยห่างออกจากกัน หลังจากการเจรจาผ่านทางการทูตเริ่มมีผล สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงชั่วคราว แต่กองทัพไทยยังคงตรึงกำลังและยืนยันว่าจะไม่ถอนทัพจนกว่าจะมั่นใจว่าพื้นที่ชายแดนปลอดภัยอย่างแท้จริง